สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์นุชโตโยต้านครธนอีกแล้วนะคะ วันนี้นุชจะพามาชมรถคันนี้ค่ะ รถ Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด Sport ค่ะ ที่ลูกค้าต้องการให้นุชทำแท็กซี่ให้ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ไปให้ครบเลยนะคะ ว่านุชทำอะไรให้ลูกค้าบ้างค่ะ นี่เลย อันดับแรกก็คือนุชก็จะทำสีแท็กซี่ให้ลูกค้านะคะ จะเป็นสีเหลืองเขียวค่ะ ก็คือของเราเราทำในโชว์รูมเลยนะคะ บริการศูนย์ค่ะ รับประกัน เก้า ปีเลยนะคะ ลูกค้ามีปัญหาอะไรสามารถนำรถมาทำสีที่โชว์รูมได้เลยค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยค่ะ อันนี้นะคะ ตรงกระโปรงด้านหลังก็คือนุชติดเป็นแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดให้ลูกค้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นแก๊สแบบแคปซูลค่ะ นี่นะคะ มีที่ปิดให้ด้วยค่ะ มาชมใกล้ๆกันเลย นี่นะคะ ก็คือมีที่ปิดให้ลูกค้าเรียบร้อยที่บังตานะคะ นี่ค่ะ ตัวแก๊สนะคะ อันนี้ในส่วนของตัวแก๊สก็จะมีใบเซอร์ของวิศวะรับประกันให้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าติดแก๊สกับทางเราแล้วจะไม่มีใบเซอร์ แล้วก็เดี๋ยวนุชพาไปชมภายในค่ะว่าทำอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ อ่านี่ก็ค่ะ อยู่ในภายในของรถคันนี้แล้วนะคะ คันนี้ข้างในนุชก็จะติดตั้งเป็นมิเตอร์แท็กซี่ให้ลูกค้าไปด้วย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นป้ายว่างนะคะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าหลังให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ อันนี้ก็จะมีสองระบบเนาะแต่ของแท็กซี่ก็คือจะเป็นน้ำมันกับแก๊สอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือในส่วนของลูกค้าก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เวลาที่เราจดทะเบียนเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ให้ลูกค้าไปที่ขนส่งแล้วก็มีเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ในส่วนของการจดทะเบียนค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหน้าเลยค่ะว่านุชใช้เงินให้ลูกค้าออกรถเท่าไหร่และมีโปรอะไรของแท็กซี่นะคะ ค่ะรายละเอียดการดาวน์นะคะคันนี้ลูกค้าดาวน์อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะได้รถแบบนี้ไปขับเลยค่ะ หรือลูกค้าจะอยากดาวน์เริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยได้อุปกรณ์ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีด แล้วก็ปูพื้น โป๊ไฟ ป้ายว่าง แล้วก็กล้องบันทึกหน้าหลังไปด้วยเลยนะคะ ในส่วนของพวกของแถมนุชก็จะมีเป็นผ้าคลุมรถให้ลูกค้า แล้วก็มีเป็น เขาเรียกอะไรนะอ่าตัวบังแดดค่ะ แล้วก็มีส่วนของชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดกับนุชได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม หก เก้า สี่ สี่ สอง ได้เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นรุ่น Altis หรือ Fortuner นะคะ ที่จะเอาไปทำแท็กซี่ รุ่นไหนๆก็เรามีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าค่ะ ยังไงนุชก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ชมจนจบคลิปค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของนุชด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say when everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who will stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was. As it